รามคำแห
เราเข้าด้านหลังได้ไหมวะ
ง นี่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วนะคะนี่
เฮ้ยเลี้ยวเข้าด้านหลังไหม
ไม่รู้เขาให้เข้าไหม คิดว่าไม่ให้เข้า ถ้าเข้าได้ก็เข้าแต่อ้อคิดว่าไม่ให้เข้า
ทางออกไม่ให้เข้า เขียนป้ายไว้
มหาวิทยาลัยรามคำแหงอยู่ซ้ายมือ เราวิ่งเข้าด้านหน้า
เข้าเก่า
ถึงรามคำแหงแล้ว โอ้ทางนี้เขาทำไฟ ถึงว่าเขาไม่ให้เข้าเขาให้เข้าทางนี้ทางเดียว ปกติวิ่งเข้าทางโน้นก็ได้นะคะเขาตกแต่งไฟ สงสัย เขาจัด วันอะไรนะต่อไปวันคริสต์มาสอะไรของเขาเนาะกุมภา
อืม
กุจีนอะไร กำลังตกแต่งไฟสวยงาม
กลายเป็นถนนเล็กเลย
เนี่ย กำลังตกแต่งไฟนะคะ ทางนี้ต้องวิ่งเข้าแต่เขาตกแต่งไฟ
โอ้โหถนนอะไร
เขากั้นแล้วเราไปเลนใหม่
สีวิ่งนู้นอ่ะ
มหาวิทยาลัยรามคำแหง จะต้องมีงาน
งานตรุษจีน มันจะมีงานตรุษจีนได้ไงมหาลัย
กุจีนอะไรกุจีนยังไม่ถึง
มันไม่น่าเกี่ยวนะ มหาลัยป่ะ
น่าจะเกี่ยวกับอะไรของเขาสักอย่างหรือเปล่า
เขาคงไม่งาน
นู่นที่เขานั่งดูฟุตบอลอยู่ทางบนนู่นนะคะ
ตรุษ
อยู่ติดกับสนามฟุตบอลของประเทศไทย
เดี๋ยวเราไปจอดที่เดิมกำแพงปูน เพราะว่ามันใกล้โรงอาหาร
ถูกต้องโรงอาหารอยู่ข้างหน้านู่นเลยนะคะ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เราเดินไกลที่หาแล้วโรงอาหารมีห้องน้ำไหมวะ
เฮ้ยโรงอาหารไม่เห็น โรงอาหารก็อยู่ข้างหน้านี่แหละเนี่ยข้างหน้าโรงอาหาร
ตรงนี้จอดได้แต่มันร้อน กำแพงนี่ช่วงเย็นมันร้อนไหมวะอ๋อ
ก็ แสงไฟถ้าเราเอาหัวไปทางโน้นแดดมันส่องมาทางนี้อยู่แล้วแต่ถ้าเอาหัวไปทางมันไม่เดินแดดอยู่แล้ว
เราจอดกำแพงไม่ค่อยร้อนมั้ง ร้อนก็ย้ายก็แล้วกัน
โรงอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ มหาวิทยาลัยรามคำแหงไปหาที่จอดรถก่อน
ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ราชาเหมือนกันแต่ตรงนั้นถูกกว่า ในนี้แพงก่ว่า
นี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ